สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านไปทำการประกอบชุดสปริงวาล์วของสกูปปี้ไอด้วยมือเปล่าๆนะครับพร้อมทั้งไปดูวิธีการประกอบสปริงวาล์วที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าจากคลิปที่ผ่านมานะครับก็ได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับว่า คนที่เขาทำมาก่อนนะครับเขาใส่สปริงวาล์วมาผิดด้านนะครับ1ตัว นะครับโดยปกติเขาจะเอาด้านสีขึ้นด้านบนนะครับแต่ในคลิปที่ผ่านมาเขาเอาสีลงด้านล่างนะครับทุกท่านนั่นหมายความว่าประกอบมาผิดชัวร์เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ใส่ซิลก้านวาล์วเข้าไปก่อนนะครับหรือว่าซิลกันควันนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ในกรณีที่เป็นรถแกน5มิลนะครับหรือว่าแกนขาวาล์ว5มิลนะครับเราสามารถใช้ของมีโอก็ได้ใช้ของสแมัชก็ได้หรือใช้ของตระกูลเวฟก็ได้สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปเราก็เอาก้านวาล์วนะครับไปชโลมน้ำมันนะครับหลังจากที่เราเอาก้านวาล์วชโลมน้ำมันแล้วก็สอดเข้าไปภายในฝาสูบนะครับทุกท่านอันนี้รถคันนี้เป็นสกูปปี้ไอนะครับน่าจะปี 2012 2014 นี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับไฟเลี้ยวบังลมนะ อันนี้เราได้ test แล้วนะครับ วาล์วไม่รั่วเพราะว่าเราได้ทำการส่งฝาสูบไปให้โรงกลึงปาดวาล์วแล้วนะครับเปลี่ยนวาล์วใหม่แล้วผมก็ได้ทำการบดนะครับในเคสนี้ของรถคันนี้ขออนุญาตตัดเรื่องของการบดวาล์วออกไปเพราะว่าทำมาหลายคลิปแล้วนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเรื่องของการใส่สปริงวาล์วที่ถูกต้องนะครับวิธีการใส่นะครับก็ให้เอาด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะครับด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะ นี่ใส่ลงไปอย่างนี้ ในกรณีที่เราใส่ผิดด้านนะครับวาล์วมันอาจจะลอยวาล์วมันอาจจะปิดช้านะครับรถอาจจะมีอาการท้ายตันหรือเวลาที่เครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับวาล์วมันดีดตัวช้านะครับเนื่องจากความฝืดของบูชขาวาล์วหลอดขาวาล์วนะครับมันเบียดกันนะครับจากการขยายตัวนะครับมันก็มีโอกาสนะครับทำให้ลูกชนวาล์วได้ถ้าหากว่าเราใส่สปริงผิดด้านนะครับทุกท่านนะเอาละทีนี้เราจะกดใส่สปริงวาล์วด้วยมือเปล่าๆนะครับไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะนี่นะครับลงไหมเนาะลงไหมเนาะนะครับใส่ให้ดูเลยด้วยมือเปล่าๆนะครับนี่เป็นอันเรียบร้อย นะครับสำหรับการใส่สปริงวาล์วเด้อ เอาละนะครับเมื่อใส่ ID ไปเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยไอเสียก็ใส่เหมือนกันโลดเด้อนะครับเอาน้ำมันชโลมใบวาล์วชโลมขาวาล์วสอดเข้าไปในบูชขาวาล์วนะครับหลังจากนั้นก็เอามาวางลงแบบนี้นะครับ ในเคสนี้ผมประกอบอยู่บนแคร่นะครับแคร่หรือว่าเตียงนะครับเตียงตัวนี้เป็นเตียงไม้ไผ่นะเวลาที่ผมกดสปริงวาล์วมันอาจจะไม่ลงเป๊ะเพราะว่า ไม้ไผ่มันยืดหยุ่นได้นะครับมันไม่เหมือนประกอบกับพื้นปูนนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เอาสปริงวาล์วมาใส่สปริงวาล์วก็เหมือนเดิมเลยเอาด้านที่เป็นสีขึ้นบนนะครับหลังจากนั้นก็นี่นะครับ เอาประกับแล้วก็เอาเล็บวาล์วหรือว่าเล็บม้านะครับแล้วแต่ ในแต่ละพื้นที่จะเรียกกันนะเอามาใส่แล้วในรอบนี้ก็จะเป็นใช้ประแกกดนะครับมันอาจจะไม่ลงเป๊ะทีเดียวเลยเพราะว่า เตียงนะครับหรือว่าแคร่ไม้ไผ่นะครับมันไม่นิ่งนะครับทุกท่านก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้ประกอบกับพื้นปูนในเคสนี้นะครับทุกท่านนะเอาละเมื่อเราประกอบเสร็จสับเรียบร้อยก็อย่าลืมนะครับยกขึ้นให้ลอยจากพื้นแล้วก็เอาด้ามตัวทีมาเคาะๆดูนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่าเล็บวาล์วของเรานะครับมันลงล็อกดีนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ มันหลุดเวลาที่เราประกอบใช้งานจริงนะครับอย่างน้อยเราต้องเทสเคาะดูก่อนนะ ลำดับต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการใส่แคมนะครับทุกท่าน การใส่แคมเนี่ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคการใส่อยู่บางคนบอกว่าใส่แคมไม่ได้เพราะว่าไปใส่กระเดื่องวาล์วก่อนนะครับบางคนใส่กระเดื่องวาล์วเขาใส่แคมเข้าไปก่อนแล้วไปใส่กระเดื่องวาล์วใส่ไม่ได้นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะ การที่เราจะใส่แคมนะครับการที่เราจะใส่แคมให้ชโลมน้ำมันมาก่อนนะครับพอเราชโลมน้ำมันก่อนที่เราจะยัดเข้าไปให้เราสังเกตตรงนี้ นะครับด้านที่มันเป็นกลมนะครับกลมโค้งทั้งสองด้านเนี่ยนะครับด้านนี้มันกลมโค้งใช่ไหม ด้านนี้มันจะมีเดือย มันจะมีลูกเบี้ยวนูนอยู่ซ้ายขวาเห็นไหม ฝั่งที่เป็นลูกเบี้ยวนูนอยู่นูนทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวาที่เราเห็นอันนั้นเป็นจังหวะ overlap ห้ามใส่นะ เวลาใส่ให้เอาด้านโค้งมนธรรมดาขึ้นบนนะให้เอาด้านโค้งมนธรรมดาขึ้นบนมันจะเป็นจังหวะอัดนะครับทุกท่านนะ ถ้าจังหวะอัดอยู่ด้านบนนะครับ ไอ้ลูกเบี้ยว2ตัวมันจะอยู่ด้านล่างมันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามพอดีเลยนะครับอัดกับ overlap นะครับมันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามให้เอาด้านที่เป็นโค้งเรียบนะครับหรือว่าด้านที่เป็นจังหวะอัดขึ้นด้านบนเสมอนะเวลาเราประกอบนะครับทุกท่านนะถ้าหากว่าเราใส่ผิดปั๊บ เราใส่กระเดื่องวาล์วแล้วยัดกระเดื่องไม่เข้านะครับทุกท่านนะเพราะว่าวาล์วมันยกอยู่นะครับทุกท่านนะตรงนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการใส่กระเดื่องวาล์วนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการคลายน็อตกระเดื่องวาล์วนั่นเองเด้อถ้าหากว่าเราไม่คลายนะครับ วาล์วที่เราบดที่เราไปปาดมานะครับวาล์วมันจะถอยหลังออกมานะครับมันจะกลายเป็นวาล์วยันเราก็จะสอดกระเดื่องสอดสลักกระเดื่องวาล์วไม่เข้าเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเราต้องคลายน็อตออกก่อนเลยนะครับคลายน็อตตรงนี้นะครับน็อตตั้งวาล์วคลายออกเลยนะครับคลายแกนกลางออกนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับกระเดื่องไอดีกับไอเสียนะครับ ID ด้านขวาไอเสียด้านซ้ายนะครับ ID ด้านขวาไอเสียด้านซ้ายมันจะมีตะตุ่มอยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์บอกว่าไอเสียนะครับแล้วก็จะมีอักษรกำกับด้วยนะครับ I กับ E นะครับทุกท่านนะนี่ I ก็คือ ID นั่นแหละหรือว่า intake นะครับ E ก็คือ exit นั่นเองนะครับทุกท่านนะกระเดื่องวาล์วนะครับมันจะแยกกันระหว่าง ID กับ I เสียในรถหลายๆรุ่นนะเราต้องหมั่นสังเกตด้วยนะครับเพราะว่ารถหลายๆรุ่นมันมีกลไกลดกำลังอัดนะครับมันจะไปยกวาล์วไอเสียในขณะที่เราดับเครื่องนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วนะครับอันไหน ID ไอเสียเราก็เริ่มทำการประกอบได้เลยนะครับวิธีการประกอบก็ชโลมน้ำมันนะครับที่สลัก นะครับ ลูกเบี้ยวไม่ใช่สิลูกกลิ้ง roller นะครับทุกท่านเวลาประกอบเอานะครับด้านที่เป็นเกลียวออกนอกนะครับเอาด้านที่เป็นเกลียวออกนอกนะอย่าใส่ผิดนะถ้าใส่ผิดแล้ว เวลาถอดรอบหน้าถอดไม่ออกงานจะเข้านะครับทุกท่านนะอันนี้ก็สอดดันเข้าไปเลยแบบนี้นะ สำหรับสกูปปี้ไอสลักนะครับยาวเท่ากันทั้ง2ตัวเลยสามารถสลับกันได้เลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ ID นะครับทุกท่านก็เหมือนเดิมเลยนะครับสอดใส่สลักเข้าไปนะครับแต่อย่าลืมว่าต้องเอาด้านที่เป็นเกลียวออกด้านนอกเด้อนะครับด้านที่เป็นเกลียวน็อตนี่แหละนะครับเอาออกด้านนอกนะ ก็สอดเข้าไปได้เลยนะครับ เอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เรื่องของชุดเสือสูบที่ไปสั่งจากแอปต่างๆมาคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาบ้างให้ลูกค้าไปสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับชุดเสือสูบครับเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าครับผม